สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บหอยอีกนะคะ ไม่ได้หอยวันนี้ตกน้ำล้มตกน้ำ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บหอยอีกนะคะ ดูชุดเก็บหอยก่อนพร้อมมากวันนี้ มาแบบพร้อมสุดๆ เสื้อสีชมพู ถังสีชมพู หอยนางรมค่ะ
อันนี้เปล่าวะ
อันนี้เราจะไหนจะก้มเยอะแทะไม่เห็น
ไม่ อันนี้เนี่ยใช่หรือเปล่า
ใช่
<laughs> โอ้เจ๊เราใช่หมดเลยว่ะ
หอยนางรมจะถ่ายรูปกระโปรงก่อน เจอหอยข้างใน โอ้
เจอหอย เจอ
เจอหอยข้างในใช่ไหม
เจอ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนดูอันนี้ก่อน มันใช่หรือเปล่า
หอยแมลงภู่เราพอแล้วเราจะเอาหอยนางรมนะคะ
อันนี้
หอยแมลงภู่มันเยอะ เราจะหาหอยนางรม
โอ้ยมันแกะหรอแกะยาก
หนาวใช่ไหม
ไม่มันแกะยากอะแต่หนูว่ามันตัวเล็กด้วย
ใช่ใช่ไหม ไหนโชว์มาสิ
เนี่ย
อันในมือนู่นน่ะ หอยนางรม
หอยเล็ก หอยเล็ก หอย
ไม่ได้หอยวันนี้ตกน้ำล้มตกน้ำเลยไม่ได้หอยได้แค่เนี้ย
มางวดมางวดที่แล้วนี่คือเขาทำสะพานให้นางฟ้าเดินใช่ไหม
เออ เออ มางวดนี้
วันนี้ไม่ ไม่มีสะพาน
ตกตกสะพาน
เลยตกน้ำ
โอ้ตายแล้วหมดสภาพแล้วนี่ดูสิ
เอ้
เจอโคลนด้วยโอ้ตายแล้วตายแล้ว
ย ตายตายตาย
กลับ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 
กลับแล้วใช่ไหม
เออ
กลับกลับกลับเลย
ไม่ได้แล้ว เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอเค โอเค
โอ้
ไปไปกลับแล้วนะคะเจอกันใหม่
ดูสิ
เจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดี